ทูลกระหม่อมก็ชอบทะลึ่ง
ไม่จะแหลงเรื่องจริงเลย สุดยอดเลยนี่เจ้าภาพก็น่ารักที่สุดน้องเกมมันรับหนังแล้วพอก็ยกเลิกเคอร์ฟิวมันเออ ก็ปลดล็อกให้เล่นหนังมันก็โทรไปรับหนังเลยมัดจำเรียบร้อยหมด
จริง
ใช่แต่เนี่ยแปลกเพิ่งกำหนดวัน วันนี้ก็ มัดจำเรียบร้อยโอนตังให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่บอกวันแล้ววันนี้ก็โอนตังแล้วก็จะเอามาเนี่ยหนังเนี่ย
จริง
ใช่ แต่สุดยอดเลยนี่กูเล่นหนังมาสิบห้าปีแล้วงานนี้นายหนังโทกป่าหยวกกล้วยมาจากเรือน
ทำไม
น้องเกมบอกว่าที่นี่นายหนังเออไม่มีหยวก นั่นแหละ หยวกกล้วยนี่หายากนะที่สิงหนครเนี่ย ถ้าเติ้ลไม่เอาหยวกมาแล้วแล่เราได้เล่นกับทางบอลแน่นอนเลย
ก็จริง
เออนั่นสิ เออนี่ก็พอดีคืนนี้พาลูกคู่ชุดควนเนียงมาเนี่ยเนี่ยเด็กๆทั้งเพโรงครัว
พวกเด็กๆทั้งนั้น
เออเด็กๆทั้งเพแล้วแล้วหล่อๆทั้งนั้นเลย
หล่อๆทั้งนั้น
เออเนี่ยกระเทยทั้งเพเลยบนโรงครัว
นี่กระเทยหมดเลย
กระเทยหมดเลย มือจริงอะปลาหญิงมาบังหน้าอีเปรต กูรู้เพเลยไอ้เจ้าอาวาสอีพระวัดนู้ตัดผมไม่วันก่อน
นี่กระเทยทั้งหมด
กระเทย แม่พอกูพูดเรื่องจริงให้กูเลิกอีอ้อร้อ
ทำไมที่พูดอย่างนี้ไปว่าลูกคู่ทำไม
กูกันปากมาหลายคืนแล้ว สามเดือนแล้วกูมาที่แหลงกับใครกูวิดีโอคอลไปก็ไม่รับ
สามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้ว วิดีโอคอลไปหนังใจพ่อกูตำไปที่ก็ใส่วิกได้โอ้สุดยอดเลย
ทูลกระหม่อมเนี่ย
เอออย่าไปเครียดพี่น้องประชาชนไม่เป็นไรนะ
นี่ทูลกระหม่อม
เออฉันเกลียดประยุทธ์อยู่สิ่งเดียวนี่ไม่ให้ห้าพันกู เกลียดแม่มสมัครก่อนเพื่อนพอ รอตรวจสอบรอตรวจสอบพอเปิดเป็นเกษตรกร เกษตรกรเรียกแม่นากูยังไหนสักบิ้งหนึ่งแล้ว นี่พวกศิลปินเนี่ยนายกลองนี่เป็นเกษตรกรมือโบ้งกับเกษตรกร เออแต่ถ้ามือบิ๊กเกษตรกรกูไม่ว่า
เขาปลูกอะไร
ปลูกต้อมเต็มเรือนเลย อันนี้ เนี่ยนี่แต่ว่าพ่อจะรวยเกษตรกรก็ไม่เป็นไร
พ่อจะรวย
ใช่นี่ก็ปลูกกันแล้วนี่เต็มหมดปักบุ้งมั่งปักอะไรมั่ง
โอ้เกษตรกร
ใช่เนี่ยไรนาสวนผสมเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ปลูกไว้เยอะ
อ่าผักไทซิมเจ็ดตอน คงสี่ต้น ผักบุ้งสองหยุม
อะไรก็ไม่รู้
อันนี้เกษตรกรอย่าลืมใช้ปุ๋ยในหนังนะเดี๋ยวก็ตูมาให้น้องเข็ม เนี่ยลูกกูโรงนี้ซื้อของกูหมดแล้วใครไม่ซื้อกูหักค่าตัวน่ะ
นี่ขายปุ๋ยด้วย
ไม่ออกขายปุ๋ยพวกหนังไม่ได้ทำไรหนูโบโดราจะขายปลาเค็มแดดเดียวไม่แรงกว่ากู
มโนราอะไร
โดราอีดักดูดนู่นจะขายแดดเดียว เอาแต่เธอไม่ต้องตกใจวันนี้จะจะต้องพาประกาศนะ ให้หมาหมาดประกาศว่าฟ้าใจเทพกรอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอเดินทางนิวัฒน์กลับก็สู่นคร
ก็เชิญพระองค์รับสั่งเถอะเพคะ
อำมาตย์ก็ไม่รู้พ้นไหนไปนั่งอยู่ด่านไหนอีก เอออำมาตย์เป็นนี่ก่อนแล้ว อำมาตย์
เออกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ บัดนี้ข้าพุทธเจ้าอำมาตย์รันชัยได้เข้าเข้ามาเอ่อเข้าเฝ้าฝ่าบาทตามพระกระแสสั่งแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์มีกระแสรับสั่งรับสั่งมาด้วยเกล้าเถอะพระเจ้าค่ะ
คืออย่างนี้ท่านอำมาตย์ วันนี้เราขอให้ท่านอำมาตย์ออกเดินทางไปประกาศ ว่าฟ้าใจเทพกรอยู่แห่งหนตำบลใดก็ออกบอกขอเดินทางกลับก็สู่นครนะ ไปรับสั่งเดี๋ยวนี้
ทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ
พระจอมพงษ์ทรงรับสั่ง กับเสนามาตย์